สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แชมป์ครับ
น้องปางค่ะ
ครับผมวันนี้พวกเราแชมป์น้องปานจะมารีวิว
ขนมญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะคะ
ครับผมตอนนี้ก็ได้อยู่ตรงข้างหน้าเลยนะครับผมนี่เลย ครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันที่อันแรกเลยนะผม อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตรูปเจ้าหญิงเอลซ่านะครับผมนี่เลยนะครับ
พวก ไม่ใช่ พวกหมากฝรั่ง พวกหมากฝรั่งเจ้าหญิงนะคะ
อ่า ต่อมา ต่อมาก็จะเป็นรูปช็อกโกแลตช็อกโกแลตรูปน่ารักน่ารักนะครับผมนี่เลยใช่
น่ารักน่ารักต่างๆค่ะ
ต่อมาเลยนะผมมันก็จะเป็นลูกอมนี่เลยนะครับผม
แล้วก็ จะมี ลูกช็อกโกแลตหลายสีมากเลย
ใช่ ถัดมานะครับก็จะเป็นลูกอมรูป
อังปังแมน
อ่าถูกต้องเป็นลูกอมรูปอันปังแมนนะครับผม
นี่คืออังปังแมน
ใช่ อันสุดท้ายนะครับ อันนี้เลยนั่นก็คือแก๊สปั๊ม candy นะครับผม
ใช่เหมือนที่ออกไข่เลยอะ
อืมมันก็จะมีเป็นลูกอมอยู่ข้างในนะครับผม เสร็จแล้วก็เป็นเหมือนเกลียวนะครับผมให้เราหมุนนะครับ เสร็จแล้วลูกอมมันก็จะ
อันนี้
ไหลลงมานะครับผม
อันนี้เหมือน
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับผม
แค่แด
นั่นก็คือนี่เลย
ง แทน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 
ช็อกโกแลตรูปเอลซ่านะครับผมก็จะเป็นเอลซ่า
กับ กับเป็นหน้า
แอนนาแล้วก็โอลาฟ
โอลาฟ
ใช่งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกินกันนะครับผม
เขาอยากได้เป็นลูกโอซ่า
อ่าอันไหนอ่าเอลซ่าเดี๋ยวพี่จะ
โอซ่า
ลองกินเป็นแอนนา โอ้นี่ มันก็จะได้เป็นช็อกโกแลตแท่งๆออกมานะประมาณนี้นะครับ
ว้าว
นี่เอาไปหักกิน
เป็นแท่ง
นะครับ ขอลองชิมหน่อย
ไว้
อืม ยังไม่กัดเลยมีกลิ่นหอมมาแล้วพอกัดนะบอกว่าอือ
ไป อ้า วหอมอ่ะ
หวานมาก อือหือสุดยอดไปเลยครับหืม
แข็งอ่ะ แข็ง
ใช่แต่เหนียวไม่ได้ติดฟันเนาะ อืมเหนียวบอกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ช็อกโกแลตเอลซ่านะผมก็อร่อยเหมือนบ้านเราเลยนะผมครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะครับผมนั่นก็คือนี่เลย
ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนี่เลยนะคะ
ใช่เป็นช็อกโกแลตที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมนี่เลยโอ้โหน่ารักมากเลยนะครับผม
มีหลายอันมาก น่ากินด้วยค่ะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นรูปคิตตี้นะผมเสร็จแล้วข้างหลังเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนเขียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ
นี่ นี่เลย
นี่นะผมก็จะน่ารักมากเลยผมอันเล็กนิดเดียวเองนะผมเท่านิ้วเองนะครับ
ใช่
นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปเค้ก
เขาก็เท่านิ้วเขาเลย เนี่ย
นะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นรูปพุดดิ้งนะครับผมนี่เลย นี่ก็จะเป็นรูปโดนัทนะครับผมนี่เลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหน
เขาเขาแกะได้แล้ว ตั้งนานยังแกะไม่ได้
อ่าได้แล้วพุดดิ้ง
แกะยากอันเนี่ย
หืม
เออ ว้ายออกได้แล้ว
ได้ไม่ออก
อืมอร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อย
รสชาติไง
หวานหวาน
หวานหวาน
อ่ะ
อืม
เขาอยากกินลูกนี้จังลูกเนี่ย
อืม อืม สีขาว เอ้ย สีเหลืองมันรสชาติแปลกๆ อืม
กล้วยปะ
ไม่รู้เลย นี่ก็จะได้มาประมาณนี้นะ
แกะให้หน่อย
ก็จะได้มาเป็นก้อนประมาณนี้
แกะ แกะนี่ก่อน
เดี๋ยวจะลองชิม มีช็อกโกแลตติดมานิดนึง อืมกลิ่นมันหอมๆนะผมเสร็จแล้วเหมือน รสชาติอะไรสักอย่างเหมือนกล้วยนะผมว่าครับ
แชมป์ แกะโดนแกะ
เดี๋ยวอันที่ผมแกะมานะก็จะเป็นรูปไข่ขี้เกียจนะผมนี่เลย ก็จะอันเล็กนิดเดียวแล้วก็สีเหลืองล้วนนะผมนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกินคิตตี้ดูนะผมนี่เลยคิตตี้
คิตตี้อีกอันนึงอ่ะ อ๋อ
นี่ตอนนี้ก็แกะคิตตี้ออกมาแล้วนะผมนี่เลยนะผม
หนูก็แกะเหมือนกันค่ะ
ด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวนะผมก็จะมีเป็นเหมือน
เฮ้ย ไม่ได้
โบนะผมสีชมพูนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช็อกโกแลตเลย
นี่
<laughs> นี่เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยอ่ะ
ครับ เดี๋ยวจะลอง
เป็นพี่น้องกันเป็นแฝดกัน
ใช่เดี๋ยวจะลองชิมดู
อันนี้คือน้องอันนี้คือแม่
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ
กินน้องเลยเหรอพี่แชมป์
อืม
เขากินโบแม่เลยอ่ะ
อันนี้นี่นิ่มอันนี้นี่นิ่มมากๆเลยนะผมเสร็จแล้วก็มีความหวานนะ แต่หวานไม่ค่อยมากนะผมมันไม่จัดนะครับอันนี้
อืม
เดี๋ยวจะลองกินสตรอเบอรี่ดูตรงโบ
เขาก็กินไปแล้วด้วย
อืมตรงตรงสตรอเบอรี่ก็หอมนะผม แต่ก็นุ่มมากๆนี่นะผมอันนี้ก็จะเป็นรูปเค้กนะครับนี่เลย
นี่เป็ด
นะครับก็จะอันเล็กนะผมอันเล็กมากๆเลย
เขา เขาแบบว่า
เดี๋ยวจะแกะ ได้แล้ว
เขาอยากได้ลูกเนี้ย
แป๊บนึง นี่นะผมก็จะเป็นเค้กนะครับ ก็จะเป็นเหมือนสตรอเบอรี่นะผมอยู่ตรงกลางนะครับผม และข้างหลังก็จะเป็นช็อกโกแลตล้วนเลยนะครับนี่ นี่ผมเค้กอันนี้ก็น่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยอันเล็กจิ๋วเดียวเลยผมน่ารักมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูข้างหน้าเลย
ของเขาอยากกินโดนัทอ่ะ
หืมโดนัทเหรอ
โดนัทอันใหญ่
อืมโดนัทเนียนใหญ่แล้วเนี่ย
มันแข็งอ่ะ
มันแข็งมากเลยติดอยู่กับพลาสติกเลย เนาะ นี่ได้แล้ว นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย
นี่ เหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่เป็นแบบชั้นๆเลยนะ ก็จะเหมือนโดนัทจริงๆนะเนี่ยนี่
เหมือนโดนัทจริงๆที่เขาขายเลยอ่ะ
น่ารักเนาะว่าไหมมันน่ารักมากๆเลย
อืมน่ารักอ่ะ
ใช่
เหมือนโดนัทจริงๆเหมือนที่เขาขาย
ใช่
เหมือนที่บิ๊กซีเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติไง อือหือ
เขากินแค่นิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวฟันผุ
อืม อืม โดนัทนะผมจะมีเป็นแป้งอยู่ข้างในเลยผมกรอบๆนะผมนี่เลยครับตรงนี้ครับ ข้างในนี้ครับผมเสร็จแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรสเหมือนครีมนะผมเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับ อร่อยมากครับผม พอกัดเข้าไปนี่กรอบเลย ได้ได้รู้สึกความกรอบเลย อร่อยจริงๆครับ
อร่อย
ต่อมาเลยนะครับผมนั่นก็คือ
ก็คือลูกอมค่ะ
ลูกอมโอ้โห นี่เลยมีอยู่สี่อันนะครับผม นี่ก็จะมีอยู่สองสีนะผมก็ก็จะมีเป็นสีแดง
กับสี
กับสีทองครับผมลองสังเกตดูที่สีแดงนะผมมันจะมีเป็นเหมือนแฉกๆนะผมเหมือนตุ้มตามนะผมแบบว่าแปะๆนะผม
ทอง
ครับ ก็คือว่าสีแดงเนี่ยผมเสร็จแล้วมันมีแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าพอกินแล้วปุ๊บก็จะแบบว่าแปะๆในปากนะผมเหมือนเม็ดแปะๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นรสนมธรรมดาแหละครับผมนี่ครับ นี่ก็จะไม่มีอะไรนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองแกะแล้วก็ชิมกันเลยดีกว่า
เราชอบสีเนี้ย โอ้ยแกะแกะ
นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะผมว่ามีอะไรข้างในบ้าง
เจมก็กีไม้เขาหลุดเนี่ย
ไม้หลุดเหรอ
ใช่ไม้หลุด
ได้แล้วเอ้ยจึ๊บ
ก็กีไม้เขาหลุด
นี่โอ้ก็เป็นช็อกโกแลตนะผมพอแกะออกมานะครับ
นะ
นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตประมาณนี้ครับผมว่าแต่ป๊อปแปะมันจะอยู่ตรงไหน อืมเดี๋ยวผมจะลองกัดดูนะคำหนึ่ง อืมก็เป็นช็อกโกแลตนะผมไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> นี่ครับ ช็อกกัดอีกคำหนึ่ง
มีแค่ไม้
อืมไม่มีครับผม รู้สึกว่ามันธรรมดามากเลยผมช็อกโกแลตนะครับ ตอนแรกนะผมก็นึกว่าเป็นแบบว่าอมยิ้มแบบว่าตามเซเว่นนะผมแต่ว่าพอแกะมาเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะครับผม อืม แต่ก็อร่อยนะผมว่า ครับผมอันต่อไปนะก็จะเป็นสีเหลืองไอ้สีทองนะผมนี่เลย
เขายังแกะไม่ได้เลยอะ
อ่ะได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะผมว่าจะมีอะไร
อืมของหวาน
จะเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า ว้าวอันนี้ก็จะเป็นเหมือน
หวานหวาน
ช็อกโกแลตผสมกับนมนะผมนี่เลยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆลายแตงโมนะผมนี่
ว้าว
<laughs> เป็นลายแตงโม
สวยอ่ะ
นะสวยเนาะ
คล้ายๆเหมือนลายแตงโมเลย
ใช่เดี๋ยวพี่จะลองกินดู
โอ้ ของเขาก็เหมือนกัน
อืม อืม หอมจริงครับผมหอมทั้งนมเสร็จแล้วก็ทั้งช็อกโกแลตเลย ไม่เหนียวด้วยนะครับผมอร่อยจริงๆครับอร่อยมาก
แข็งอ่ะ แข็ง มันแข็งอ่ะ
แต่แข็งเนาะ แต่ไม่เป็นไรหรอกแต่อร่อยจริงๆอ่ะ อืม กัดไปรู้สึกว่ากรึบๆเลย
ลุกมาก
ใช่แต่ลายสวยมากเลยด้วย
พอแล้ ว พอแล้ว
หืม
พอแล้วเขา
พี่ยังติดใจอยู่เลยอร่อยจริงๆอ่ะเนี่ย อืม
เมื่อไหร่จะเลิก
ครับผมอันต่อไปเลยนะครับผมนั่นก็คือนี่เล
เย้
ยลูกอมอันปังแมนนะผมก็จะเป็นตัวการ์ตูนในประเทศญี่ปุ่นนะผมนี่เลยนะครับก็จะมีสี่สีสี่รสสี่ตัวละครเลยนะผมนี่เลย
สีรถนะคะ
เนาะว่าไหมอ่ะ
มีนี่ด้วย
เดี๋ยวผมจะให้น้องปานเลือกกันนะครับว่าจะเอารสไหนบ้าง อ่ะรสไหน
เอารถนี้
อ่า อ่าเอาอีกเอาอีกรสหนึ่ง
มันเป็นรถนี้
อ่าของผมก็จะได้เป็นเหมือนน่าจะรสโค้กแล้วก็รส รสองุ่นนะผมนี่เลยนะครับ ส่วนน้องปานก็จะได้เป็นเหมือน
เขาได้เป็นรสสตรอเบอรี่
อ่ารสลิ้นจี่นะครับ
แล้วก็รสส้ม
ใช่แล้วก็รสส้มนะผม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่า ข้างในจะเป็นรูปอะไร
เขาอยากแกะเนี่ย
ได้แล้ว นี่ของผม นี่เลยก็จะเป็น ลูกอันปังแมนนะผมนี่ครับ
ทำไมของเขาเป็นสีแบบนี้
สีม่วงนะครับ นี่เอา เอาของน้องปาน รสลิ้นจี่ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นสี เป็นสีส้มล่ะสีส้มกับสีน้ำตาลเนี่ยแหละน้องปาน
อันนี้เป็นสีส้มไม่ใช่หรอ
อืมนั่นดิ เดี๋ยวพี่ขอลองชิมหน่อยว่าน้องปานรสอะไรเนี่ยจากรสลิ้นจี่กับรสอะไรอ่ะ
ของแจมมาขอลองชิมหน่อย
อืมมันเหมือนโคล่านะมันเหมือนโค้กอ่ะ
อืมของฉันเป็น แบบ
อืมของน้องปานได้เป็นรสโค้กเห็นเลยจากลิ้นจี่ห่อนี่เป็นเป็นรสลิ้นจี่แต่ได้เป็นรสโค้ก แกะอีกถุงหนึ่งนะผมถุงนี้
แล้วก็ถุงนี้
นะปกนะครับก็จะเป็นรสโค้กนะผม
แกะให้เขาด้วยนี้ด้วย
อ่าแป๊บนึง
สีเป้าสีเป้าสีเป้า
ได้แล้วนี่รสโค้ก <laughs> นี่ก็จะเป็นรสโค้กแล้วผม
อ้าว ของเขาอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะลองแกะของน้องปานดู
ของเขาแกะเอง
อ่าน้องปานได้เป็นสีส้ม
รอบนี้
<laughs> นี่ได้เป็นโค้กตรงตัวเลย
อังปังแมน เฮ้ยเขาได้เป็นลูกอมของแมน
อืมสีส้มหมอไหนให้เขาดูสิเป็นไงบ้าง
หยิบเลย แทน
แต่แดน
ตันตันตันเต้นเต้นเต้น เต้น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 
อือหือ อ่า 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 อือหืออร่อยมากเลย เนาะ <laughs> อันนี้ก็อร่อยมากเลยนะผมครับ เดี๋ยวให้ฝั่งนี้ก่อน
แค่ดันแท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 น
แป๊บนึงนึงอย่าเพิ่ง
แทนแทนแทน
ครับผมทีนี้ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วนี่เลยนะผม
แท น เอ็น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 
ก็จะเป็นแก๊สปั๊ม candy นะผมนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ผมก็เป็นห่อพลาสติกมานะครับ นี่ก็จะมีเป็นลูกอมอยู่ข้างในครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
โอเค
อ่าอันนี้น้องปานแกะได้นะครับ น้องปานนี่มือเชี่ยวชาญ candy เลยนะผมลูกอมนะครับ
ว้า
นี่แกะเปล่า
แกะ
อ่า เนี่ยตรงเนี้ย นี่ผมก็จะประมาณนี้นะผมแต่แล้วก็มีเป็นเหมือนสายยางเติมแก๊สนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นี่ครับก็จะเหมือนเกลียวนะผมให้หมุนตรงนี้ครับเสร็จแล้วลูกอมมันก็จะไหลตามท่อลงมาให้มันอยู่ตรงนี้เลยให้มันออกตรงนี้
ฉัน
ครับผม
รู้นะ
อือฮึอ่ะหมุน
หมุนยาก
อ่ะหมุนเลย
มันจะออกแล้ว
เฮ้ยออกแล้ว
สีฟ้า
เอ๊สีฟ้า นี่ อะไรตาพี่บ้างนะ
อืม
หมุนติ๊ก
พอปะ
โอ้ได้แล้ว
สีอะไรอ่ะ
ว้าวพี่ได้เป็นสี สีส้มนะผมนี่เลยก็เม็ดเล็กมากๆเลยนะผม
โอ้ ตาเขา อ่านแม่ด้วย
อือหือ อืม ก็จะเป็นเลอะก็จะเป็นเหมือนน้ำตาลอัดเม็ดนะผม อันนี้ มาเร็ว
ว้าได้สีขาว
ว้าวได้สีขาว
เมื่อกี้ได้สีฟ้า
ใช่อ่ะ <laughs> ตาพี่บ้างนี่เลย
อืม อร่อย
พี่จะเอาสามเม็ดรวดเลย หนึ่งสอง
เดี๋ยวก็หมด
อ่ะไม่ออกเอ๊สามเรียบร้อยสามเม็ด
สีอะไรอ่ะ
โอ้โหพี่ได้เป็นสีฟ้าสีส้มสีขาวสีที่เคยได้กินมาเลย <laughs> นี่นะครับ อ่ะน้องปานหมุนแล้วรอแม่ด้วยสิ
ไป
รอได้สีเหลือง
ไป ไปไป ได้สีฟ้า
สีฟ้า เอาเอาเอาสามสีเหมือนพี่เหรอ
อืม
อืม
ฟ้าเหมือนเดิม
อือพอกินรวมกันแล้วมันเปรี้ยวๆไงก็ไม่รู้ อืม เอาหมุน โอเคพี่เอาสองเม็ดแล้วกัน เดี๋ยวหมดก่อน นี่ก็จะได้เป็นสีเขียวกับสีเหลืองนะผม
ว้าสีขาวอีก
อ๋อสีขาวด้วยมาจากไหนเอ่ยนี่ก็เม็ดเล็กน่ารักมากๆเลยอันนี้ <laughs> อันเล็กนิดเดียว ครับผมก็จบไปแล้วนะผมกับขนม ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักครับผมก็หมดเลย <laughs> หมดแล้วครับผม
ถ้ากินมากมากอะฟันก็จะผุ
ใช่ต้องอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับเนาะ
แปรงฟันเยอะๆเลย
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้พวกเรานะครับทำคลิปต่อไปนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด
ไลค์ กดแชร์
แชร์กด
จัดไป
subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
ติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เขาชอบนี้มากเลยอ่ะ
<laughs>